Mister T Football สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคย กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ใครจะเจอกับใคร เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกับผมได้เลยครับ Mister T Football สวัสดีครับ คู่แรกในสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันในวันศุกร์ที่ หก กุมภาพันธ์ หรือว่าเช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ เวลาตีสามตรงนะครับ เอาง่ายๆก็คือค่ำคืนวันศุกร์นั่นเองครับ เวลาตีสาม เป็นการพบกันระหว่างลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Nottingham Forest ครับ เจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบหก แข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ หก เสมอ แปด แพ้ไป สิบ มี ยี่สิบหก คะแนนครับ ลูกได้เสียของลีดตอนนี้ติดลบอยู่ที่ สิบเอ็ด ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป สอง ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่าง Nottingham Forest ครับ อันดับเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากครับ เจ้าบ้านอย่างลีดอยู่อันดับที่ สิบหก ส่วน Nottingham ทีมเยือนอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ครับ Nottingham Forest นะครับ อยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด แข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ สิบสอง มี ยี่สิบหก คะแนนครับ ลูกได้เสียตอนนี้ลบอยู่ที่ สิบเอ็ด ประตู ต้องบอกว่าทั้งคู่ครับ ลีดและก็ Nottingham ตอนนี้คะแนนและก็ลูกได้เสียเนี่ยเท่ากันทั้งหมดนะครับ ห้า นัดล่าสุดของผู้มาเยือนอย่าง Nottingham Forest ชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมครับ เกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของลีดยูไนเต็ดนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเจ้าบ้านฟอร์มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ ห้า เกมชนะแค่ หนึ่ง เท่านั้น ส่วนผู้มาเยือนอย่าง Nottingham Forest ตอนนี้เริ่มพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองครับ อยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งครับ ห้า เกมเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับ เกมนี้แข่งขันที่บ้านของลีดครับ ลีดครับช่วงนี้อาจจะฟอร์มไม่ค่อยดีก็จริง แต่ผมคิดว่าน่าจะมีแต้มในบ้านของตัวเองครับ คู่นี้น่าจะออกมาในผลเสมอด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ครับคู่ต่อไปจะแข่งขันในค่ำคืนวันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ คู่แรกเนี่ยในค่ำคืนวันเสาร์ครับ แข่งขันเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งครับ คู่นี้ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ครับ เพราะว่าเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์ครับ เจ้าบ้านอย่างแมนยูนะครับ ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สี่ แข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ไป ห้า มี สี่สิบเอ็ด คะแนน ลูกได้เสียของแมนยูครับ คือบวกอยู่ที่ แปด ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับ ฟอร์มแม่งโคตรดีครับ ชนะ สาม เสมอไป สอง เกมล่าสุดในลีกของแมนยูคือเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่ม สาม ประตูต่อ สอง ครับ มาได้ ประตูชัยช่วงทดเจ็บจากเบนจามินเชสโก้นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนผู้มาเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับไก่เดยทองนั่นเองตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ แข่ง ยี่สิบสี่ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ไป เก้า มี ยี่สิบเก้า คะแนน ลูกได้เสียของสเปอร์ตอนนี้บวกอยู่ สอง ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับถือว่าผลงานไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับสำหรับไก่เดยทองเพราะว่า ห้า เกมในลีกนะยังไม่ชนะใครเสมอ สาม แพ้ไป สอง เกมล่าสุดในลีกคือเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้มา สอง ประตูต่อ สอง ครับได้โดมินิกโซลันกี้ ยิงคนเดียว สอง ประตูให้กับสเปอร์นะครับเกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของแมนยูครับโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าแมนยูฟอร์มดีจริงๆครับหลังจากเปลี่ยนโค้ชมาเป็นไมเคิลคาร์ริกครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างสเปอร์เนี่ยก็ฟอร์มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับ เกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของแมนยูครับผมคิดว่าแมนยูยังไงน่าจะมี สาม แต้มในบ้านของตัวเองอยู่แล้วครับผลที่คาดว่าน่าจะขึ้นในเกมคู่นี้ผมคิดว่าแมนยูจะเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับคู่ต่อไปครับแข่งขันเวลา สี่ทุ่มในค่ำคืนวันเสาร์ครับเป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธนะครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบสอง แข่ง ยี่สิบสี่ เกมชนะ แปด เสมอ เก้า แพ้ไป เจ็ด มี สามสิบสาม คะแนนครับลูกได้เสียของบอร์นมัธตอนนี้ลบอยู่ สาม ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง เกมเกมล่าสุดของบอร์นมัธนะครับถือว่าโชว์ผลงานได้ดีครับเพราะว่าบุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันมา สอง ประตูต่อศูนย์ส่วนผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับรั้งอยู่ในอันดับที่ สาม แข่ง ยี่สิบสี่ เกมชนะ สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ไป หก มี สี่สิบหก คะแนนลูกได้เสียของวิลล่าตอนนี้บวกอยู่ เก้า ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และก็แพ้ไป สอง เกมเกมล่าสุดครับถือว่าเป็นเกมที่น่าตกใจสำหรับแฟนๆวิลล่าเพราะว่าเปิดบ้านวิลล่าพาร์คแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดคาบ้านเลยครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของบอร์นมัธนะครับเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธช่วงนี้ก็เริ่มกลับมามีฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งในลีกส่วนผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับหลังๆเนี่ยฟอร์มอาจจะมีแกว่งไปบ้างครับชนะบ้างเสมอบ้างแพ้บ้างครับแต่ว่าเกมนี้ครับแข่งขันกันที่บ้านของบอร์นมัธครับบอร์นมัธนี่ก็ไม่ใช่ทีมขี้ๆไม่ใช่ทีมเล่นๆนะ แต่ผมคิดว่าเกมนี้ครับแอสตันวิลล่าน่าจะบุกมามีแต้มในบ้านของเดอะเชอรี่อย่างบอร์นมัธครับน่าจะออกมาในผลเสมอด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับบอร์นมัธกับแอสตันวิลล่าคู่ต่อไปครับแข่งขันเวลาสี่ทุ่มเช่นกันคู่นี้ก็น่าสนใจน่าติดตามครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการเยือนของซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับตอนนี้ก็ขยับเดินหน้าเข้าหาถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกขึ้นทุกทีขึ้นทุกวันอยู่แล้วครับอาร์เซนอลตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่หนึ่งแข่ง ยี่สิบสี่ เกมชนะ สิบหก เสมอ ห้า แพ้ไป สาม มี ห้าสิบสาม คะแนนครับลูกได้เสียของอาร์เซนอลตอนนี้บวกถึง ยี่สิบเก้า ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง เกม เกมล่าสุดของอาร์เซนอลครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้โหดเหี้ยมอำมหิตดีนักแล เพราะว่าบุกไปเอาชนะลีดถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ แปด นะครับ แข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ เก้า เสมอ เก้า แพ้ไป หก มี สามสิบหก คะแนน ลูกได้เสียของซันเดอร์แลนด์ตอนนี้บวกอยู่ หนึ่ง ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกชนะ สอง แล้วก็เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง เกม เกมล่าสุดของซันเดอร์แลนด์คือเปิดบ้านเอาชนะทีมรองบ๊วยอย่างเบอร์ลี่มา สาม ประตูต่อศูนย์ เกมนี้ครับแข่งขันกันที่บ้านของอาร์เซนอลเอมิเรตสเตเดียมครับ ช่วงนี้ผมว่าอาร์เซนอลครับยังไงก็ต้องการแต้มให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะขยับเข้าหาถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ และเกมนี้แข่งขันที่บ้านของตัวเองด้วย ผมคิดว่าอาร์เซนอลยังไงก็มีแต้มในบ้านของตัวเองแน่นอนครับ ส่วนผู้มาเยือนเนี่ยซันเดอร์แลนด์ก็ไม่ใช่ทีมกระจอกงอกง่อยอะไรครับ แต่ผมว่าผมคิดว่านะครับเกมนี้ครับบ้านของอาร์เซนอลยังไงก็ไม่น่าพลาดครับ คิดว่าอาร์เซนอลน่าจะเปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ คู่ต่อไป สี่ทุ่มเช่นกันครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างเบอร์ลี่เปิดบ้านรับการไปเยือนของเวสต์แฮมครับ ถือว่าเป็นทีมท้ายตารางทั้งคู่ครับมาเจอกัน เจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า แข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ สาม เสมอ หก แพ้ สิบห้า นะครับ มี สิบห้า คะแนน ลูกได้เสียของเบอร์ลี่ตอนนี้ติดลบถึง ยี่สิบสอง ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกของเบอร์ลี่นะครับ เสมอ สาม แพ้ไป สอง เกมล่าสุดของเบอร์ลี่คือบุกไปพ่ายแพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์ถึง ศูนย์ ประตูต่อสาม ส่วนผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบแปด นะครับ แข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สิบสี่ มี ยี่สิบ คะแนนครับ ลูกได้เสียของเวสต์แฮมตอนนี้ติดลบอยู่ที่ สิบเก้า ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกชนะ สอง แพ้ไป สาม เกมครับ เกมล่าสุดคือบุกไปพ่ายแพ้ให้กับเชลซีสุดมันครับ สอง ประตูต่อสามครับ ทั้งๆที่นำเชลซีไปก่อน สอง ลูกนะครับ แต่สุดท้ายถูกเชลซียิงคืนถึง สาม ประตูครับ เกมนี้ครับถือว่าสูสีน่าสนใจครับ เพราะว่าอันดับเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ เจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบเก้า ส่วนเวสต์แฮมอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ทั้งคู่นี้ครับก็ต้องบอกว่าต้องการแต้มเพื่อจะดิ้นรนหนีตกชั้นในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ เกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของเบอร์ลี่นะครับ ช่วงนี้เบอร์ลี่ก็ยังไม่ชนะใครมา ห้า เกมติด ส่วนเวสต์แฮมครับนัดล่าสุดแพ้ก็จริงครับ แต่ช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณภาพของเวสต์แฮมด้วยสไตล์การเล่นของเวสต์แฮมช่วงนี้น่าจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีครับ ผมคิดว่าเกมนี้ครับผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมน่าจะบุกมามีแต้มในบ้านของเบอร์ลี่ครับ น่าจะออกมาในผลเสมอด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสองครับ เบอร์ลี่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่ต่อไปครับ สี่ทุ่มเช่นกันครับ คู่นี้ก็น่าสนใจเป็นการพบกันระหว่างฟูลแลมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน เจ้าบ้านอย่างฟูลแลมตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ เก้า นะครับ แข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ไป สิบ มี สามสิบสี่ คะแนน ลูกได้เสียของฟูลแลมตอนนี้ลบอยู่ หนึ่ง ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง เกม เกมล่าสุดของฟูลแลมครับ คือบุกไปพ่ายแพ้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา สอง ประตูต่อสาม ทั้งที่ว่าเกือบจะเสมออยู่แล้ว แต่สุดท้ายมาถูกเบนจามินเชสโก้ครับยิงประตูชัยกับแมนยูช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบ ครับ แข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ไป แปด มี สามสิบสี่ คะแนน ลูกได้เสียของเอเวอร์ตันตอนนี้ลบอยู่ หนึ่ง ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกของเอเวอร์ตันนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง เกม เกมล่าสุดในลีกของท็อฟฟี่สีน้ำเงินคือบุกไปเสมอกับไบรตัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ มาได้ประตูตีเสมอช่วงท้ายเกมเช่นกันครับ เอเวอร์ตันคู่นี้ก็จะบอกว่าน่าสนใจอีกเช่นกันครับ เพราะว่าอันดับเนี่ยไม่ห่างกันเลยครับ เจ้าบ้านอย่างฟูลแลมอันดับที่ เก้า เอเวอร์ตันผู้มาเยือนเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบ ส่วนคะแนนก็ตอนนี้เท่ากันลูกได้เสียก็เท่ากันครับ คู่นี้คือถ้ามีผลแพ้ชนะแซงกันทันทีครับสำหรับเอเวอร์ตันกับฟูลแลมครับ เกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของฟูลแลมครับ ฟูลแลมช่วงนี้ก็ฟอร์มอาจจะแกว่งไปแกว่งมาครับ แพ้บ้างชนะบ้าง ส่วนเอเวอร์ตันนะครับ ห้า เกมแพ้แค่เกมเดียวก็จริง แต่ว่าเสมอถึง สาม เกมครับ เกมนี้แข่งขันที่บ้านของฟูลแลมด้วย ผมว่าฟูลแลมน่าจะมีแต้มในบ้านของตัวเองครับ น่าจะออกมาในผลเสมอด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ฟูลแลมกับเอเวอร์ตัน คู่สี่ทุ่มคู่สุดท้ายประจำค่ำคืนวันเสาร์นะครับ เป็นการพบกันระหว่างวูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีครับ เจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันอย่างที่ทุกคนทราบกันดี ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ หรือว่าอันดับสุดท้ายในตารางคะแนนนะครับ วูฟแฮมตันตอนนี้นะครับ แข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ไป สิบแปด มีอยู่ แปด คะแนน ลูกได้เสียของวูฟแฮมตันติดลบถึง สามสิบ ประตูครับ ห้า เกมล่าสุดในลีกเนี่ยชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง ครับ เกมล่าสุดของวูฟแฮมตันคือเปิดบ้านแพ้ให้กับบอร์นมัธมา ศูนย์ ประตูต่อสอง ส่วนผู้มาเยือนอย่างเชลซีครับ ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ ห้า แข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ไป หก มี สี่สิบ คะแนนครับ ลูกได้เสียของทางด้านเชลซี ตอนนี้บวกอยู่ที่ สิบห้า ประตู ห้า เกมในลีกของเชลซีนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และก็แพ้ไป หนึ่ง เกมครับเกมล่าสุดในลีกของเชลซีครับ คือเปิดบ้านเฉือนชนะเวสต์แฮม สาม ประตูต่อสองครับ ถูกเวสต์แฮมนำไปก่อน สองศูนย์ นะครับ แต่สุดท้ายเชลซีมาเร่งเครื่องมาเปลี่ยนเกมช่วงครึ่งหลังครับ ยิงคืนถึง สาม ลูกครับ สุดท้ายก็เอาชนะเวสต์แฮมมาได้ครับ เกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของวูฟแฮมตันก็จริงครับ แต่ว่าผู้มาเยือนอย่างเชลซีหลังจากเปลี่ยนโค้ชมาต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างจะดีซะทีเดียวเลยครับและผมมองว่าเกมนี้ผู้เยือนอย่างเชลซีน่าจะบุกมามีแต้มในบ้านของวูฟแฮมตันครับ น่าจะคว้าถึง สาม แต้มเลยในบ้านของวูฟ และผมมองว่า เกมนี้นะครับผู้มาเยือนอย่างเชลซีน่าจะบุกมาเอาชนะวูฟแฮมตันได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับคู่ต่อไปครับจะแข่งขันเวลาเที่ยงคืนครึ่งในค่ำคืนวันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ หรือว่าเช้าวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่งในค่ำคืนวันเสาร์เป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนะครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด แข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ไป เก้า มี สามสิบสาม คะแนน ลูกได้เสียของนิวคาสเซิลตอนนี้เป็น ศูนย์ ประตูนะครับ ยิงได้ สามสิบสาม แล้วก็เสียไป สามสิบสาม ห้า เกมล่าสุดในลีกครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และก็แพ้ไป สอง เกม เกมล่าสุดของนิวคาสเซิลคือบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลที่เล้าเป็ดมานะครับถึง หนึ่ง ประตูต่อสี่ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ครับ แข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ไป สิบ มี สามสิบหก คะแนน ลูกได้เสียของเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้ครับบวกอยู่ สี่ ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกของเบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะ สาม แพ้ไป สอง เกมล่าสุดในลีกของเบรนท์ฟอร์ดครับถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยม เพราะว่าบุกไปเอาชนะที่ สาม ของตารางมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับวันนั้นนะครับเบรนท์ฟอร์ดเหลือ สิบ คนด้วยแต่สุดท้ายก็ยันเกมบุกของวิลล่าไว้อยู่หมัดนะครับเกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลก็เพิ่งจะแพ้ให้กับลิเวอร์พูลมาเบรนท์ฟอร์ดก็เพิ่งจะไปได้กำลังใจในการคว้าชัยชนะที่วิลล่าพาร์คบ้านของวิลล่ามานะครับเกมนี้ผมว่าน่าจะสู้กันแบบสูสีน่าจะสู้กันแบบสนุกครับแต่ผมยังมองว่าเจ้าบ้านครับมีความได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์เรื่องความกดดันต่อนักเตะต่อผู้เล่นนะครับผมคิดว่าเกมนี้นิวคาสเซิลน่าจะคว้า สาม แต้มได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ครับคู่แรกในวันอาทิตย์เนี่ยจะแข่งขันเวลา สามทุ่มตรง เป็นการพบกันระหว่างไบรตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับเจ้าบ้านอย่างไบรตันตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบสาม แข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ เจ็ด เสมอ สิบ แพ้ไป เจ็ด มี สามสิบเอ็ด คะแนนครับลูกได้เสียของไบรตันตอนนี้บวกอยู่ สอง ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง เกมล่าสุดในลีกของไบรตันคือเปิดบ้านเสมอกับเอฟเวอร์ตันมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับมาถูกเอเวอร์ตันยิงประตูตีเสมอช่วงท้ายเกมนะครับสำหรับไบรตันส่วนผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบห้า ครับแข่ง ยี่สิบสี่ เกม ชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ไป เก้า มี ยี่สิบเก้า คะแนนลูกได้เสียตอนนี้ลบอยู่ สี่ ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกของคริสตัลพาเลซนะครับเสมอ สอง แพ้ไป สาม ยังไม่ชนะใครเกมล่าสุดในลีกของคริสตันคือบุกไปเสมอกับนอตติงแฮมมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของไบรตันนะครับช่วงนี้ไบรตันก็ฟอร์มอาจจะมีแกว่งบ้านะครับติดไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะครับไบรตันส่วนผู้มาเยือนอย่างคริสตันเนี่ยหนักเลยครับห้าเกมล่าสุดในลีกยังไม่ชนะใครผมมองว่าเกมนี้เจ้าบ้านอย่างไบรตันน่าจะมีแต้มในบ้านของตัวเองน่าจะมองถึงสามแต้มเลยด้วยซ้ำนะครับผมมองว่าเกมนี้ครับไบรตันน่าจะเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะครับต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ครับเป็นคู่ที่น่าติดตามเป็นคู่ที่น่าสนใจครับเกมนี้ยังไงกองเชียร์ปืนใหญ่อาร์เซนอลยังไงก็ต้องเชียร์ทีมนี้ครับนั่นคือลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโอ้โหอย่างที่บอกครับเกมนี้แฟนๆของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลยังไงก็ต้องเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างแน่นอนครับส่วนแฟนแมนยูเนี่ยก็อาจจะต้องเชียร์เพื่อนร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้นะครับเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับโอ้โหทีมรักของผมนั่นเองตอนนี้ครับรั้งอยู่ในอันดับที่หกครับแข่ง ยี่สิบสี่ เกมชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ไป เจ็ด มี สามสิบเก้า คะแนนลูกได้เสียของลิเวอร์พูลตัวนี้บวกอยู่ หก ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับผลงานไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง เกม เกมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมครับสำหรับลิเวอร์พูลคือเปิดบ้านแอนฟิลด์เอาชนะสาลิกาดงนิวคาสเซิลถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งส่วนผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่สองหรือว่ารองจ่าฝูงนั่นเองครับแข่ง ยี่สิบสี่ เกมชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ไป ห้า มี สี่สิบเจ็ด คะแนนลูกได้เสียของแมนซิตี้ตอนนี้บวกอยู่ ยี่สิบหก ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับชนะ หนึ่ง แล้วก็เสมอไป สาม แพ้ไป หนึ่ง เกมครับเกมล่าสุดของซิตี้คือบุกไปเสมอกับสเปอร์ สอง ประตูต่อ สอง ครับโอ้โหต้องบอกว่าเกมนี้ครับอย่างที่บอกเป็นเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆครับแข่งขันกันที่บ้านของลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ครับคู่นี้ต้องบอกว่าเจอกันทีไรครับมันทุกทีครับเกมออกมาแบบสนุกออกมาสูสีออกมายิงกันดุเดือดเลือดพล่านครับผมมองว่าเกมนี้ทีมรักของผมครับน่าจะมีแต้มในบ้านของตัวเองไม่น่าถึงขั้นแพ้ในบ้านของตัวเองครับผมมองว่าเกมนี้น่าจะออกมาในผลเสมอด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟิกไว้นะครับว่าผมเนี่ยได้ทำนายทายทักคู่ไหนไว้เท่าไหร่กันบ้างครับหากเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับลองทายสกอร์ดูว่า คู่ไหนแต่ละคู่เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกดอะไรก็ได้ครับที่มันดีๆครับให้กับช่อง Mr.T Football นะครับแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผม Mr.T Football ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ